Expedition 33 เป็นหนึ่งเกมที่แม่งโดนใจผมเลยอะคือถ้าใครที่เกิดมาในช่วงยุคของ Final Fantasy อะคือผมอะมาในช่วงยุคของ Final 7 เป็นต้นไปใช่ปะแต่ผมเล่นจริงๆแค่ 7 กับ 9 เกมเนี่ยแม่งกลับมาแบบว่า โอ้โห แม่ง fulfill อะคือมันเคยมีเสียงแบบว่า เฮ้ย วันหนึ่งอะ turn-based อะแม่งจะตายใช่ปะแล้วทีมงานแม่งตีบทแตกมาก เกมเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยชอบ turn-based นะ แล้วก็มันอาจจะมีเรื่องภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อย แต่โดยรวมอะพวกเพลง พวกเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เส้น timeline gameplay ผมแม่งยกให้เป็นอีกหนึ่งเกมที่อยู่ในดวงใจผมอะผมเล่นผ่าน Xbox Pass ใช่ปะผมแม่งพอผมเล่นไปสักพักเตรียมตัวเลยว่า เฮ้ย เกมเนี่ยยังไงก็ต้องอุดหนุนเก็บไว้อะคือเกมมันดีจริงๆอะอยากให้ทุกคนอะถ้ามีโอกาสนะ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ Expedition 33
Right.